รถ <laughs> ถึงแล้วนะครับ แหมสิออกได้บ่น้อเรา โอ้มีฮอดบิ๊กไบค์ฮาร์เลย์พู้น งานอิหยังล่ะนี่ งานแต่ง จอดรถแหม ครับ ถึงบ้านแพงแล้วนะครับผม อืม จะกด โอ้ สนามกว้างขวางดี หญ้าเขียวชอุ่ม รถหยังนี่ ขายเตาตั่วนี่ ขายเตาก็มีบัดนี้ เออ ถึงแล้วถึงแล้ว เข้าทางใดล่ะ ทางเก่าเราบ่ ฮ้วย ทางพู้นได้บ่ โอ้ ครับ เข้าได้บ่ เออ ได้อยู่ อึ๊บ ฮะ จอดหม้องเก่าเราแหล้ว ฮะ โอ้ โอ้ สาวน้อยลองไฟแล้วครับผม มิบแมบมิบแมบอยู่ นี่ซูมทางเข้าประตู อลังการ งานสร้าง จอ LED เลย โอ้ รถแห่สาวน้อยก็จอดแล้วตั่ว ทางเก่าวะ <laughs> โอ้ รถผู้ใดนี่
ทางนี้ด้วยเหรอ ระยะออก
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ระยะ
มันไล่สายเหรอดิผมว่านะ เออ ไฟมันก็บ่ไปแล้วเนาะ โอ้โฮ งานใหญ่แน่นะวิ ดูครับ กลุ่มเวทีสาวน้อยสองครับ รถเครื่องเสียงก็มี โอ้ คันบักใหญ่เลย
อ้อมไปอยู่ของผม
ฮะ แต่ว่าฝั่งนี้เราสิออกยากอยู่
ทางนี้
ฮะ
มันอยู่ใกล้เนี่ยสามารถ ไป
เดี๋ยวนะ
หาวิธีของเขา ตัวเขา
โอ เค
ตัวที่
อืม
ของอยู่นี่เบิด
ไส แม่ โอ้ ครับ รถแห่สาวน้อย สองคันจอดแล้ว เตรียมสแตนด์บายแล้ว ไป หาแนวกิน ไป ไป อินเทอร์เน็ตเพิ่นก็มาติดให้แล้วครับ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตกำลังติด
ใส่เน็ตใช่ไหมครับ
ใช้เน็ตนี่แหล้ว ลากสายมา
เน็ตบ้านแล้วกัน
บ้านหลังนั้นบ่รู้ว่า เน็ตสายนี่แหล้ว เราไลฟ์เฉพาะ อั่น จั่งซี้ซื่อไหม เน็ต อั่น นี่เขากำลังเฮ็ดอยู่นี่ ลากสายเอา
ความจริงโอ้เป็นฉัน
ครับ โอ้ อันใหญ่ๆอลังการครับ เวทีสาวน้อยสอง โอ้ อันก็เสี่ยบี้ครับ <chuckles> เสี่ยบี้
ผู้สาวมา
ฮะ เห็นบ่ เสื้อขาวไหม โอ้ครับ
เอาถุงเท้ามาเนี่ยมาเหาะ
สาวทางไหนบ่ครับเนี่ย
เริ่มเท้า
เอ้า โอ้ย
เริ่มเท้ามาเนี่ย
อันซีน ฮะ นั่นเด้ อยู่หั้นเด้ ผู้สาว
ใส่
ผู้สาวก็มาครับ อือ
ใส่รองเท้า
ฮะ นี่เด้อยู่ในตะกร้า
เอามาอย่างกะตานี่
ครับเห็นบ่ สาวทางไหนบ่ครับ
ฮะ
ชื่อว่าจั่งใดครับ ผู้ใดรู้จักแหน่พิมพ์มาบอกแหน่ครับ ผู้ใดรู้จัก
โอ้รถแห่ไหมถึงนอนไปไฟว่ะ
อืม
จอดจังสี่ได้บ่รถแห่
แม่น
โอ้
เตรียมหมุน เห็นบ่หมุนท้ายแล้วไหม ผู้ใดรู้จักครับ ชื่อว่าจั่งใดครับสาว
เตรียมตัวส้มแมวล่าครับบัดนี้พี่น้องตั้งของส้มแมวล่าครับ
เออ
แมวล่าก็อาจจะเริ่มประมาณเที่ยงนิดๆนะครับ
ครับ แมวล่าก็เริ่มเที่ยงฮอด 2 ทุ่มเนาะ ประมาณเนาะ
เที่ยงฮอดประมาณบ่ายสองครับ
เออ
บ่ายสองบ่ายสามแล้วก็สิเป็นรถแห่ครับบัดนี้
อา
แมวล่าแล้วก็
ครับ นี่นะครับ
ยาวรถแห่ตัวครับพี่น้อง
เอารถแห่ต่อ เป็นไงครับมื้อนี้งาน
<laughs> วันนี้งาน
<chuckles>
ค่อนข้างจะงานใหญ่ครับผม
ใหญ่บ่ครับเออ
อาจจะกดดันแรงกดดันสูงจักหน่อยครับ
<laughs>
<laughs> งานใหญ่แห้งครับ เชิงรถแห่หมอลำกับสองวงคนครับโอ้
เออ
สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง100ท่านด้วยนะครับโอ้คนเบิ่งหลายอยู่ตัวนี้ นี่ มวนตั้งแต่พี่ละตั้งแต่เที่ยงพี่ละไปฮอดสอดแจ้งครับ
อืม เข้ากลุ่มเด้อครับพี่น้องมื้อแลง ได้เบิ่งทั้งสองวงเลยครับพู้นกำลังตั้งโอ้งานบักใหญ่ งานบักใหญ่เลยครับพู้น โอ้สาวน้อยสองครับ เห็นแต่ฉาก แต่เห็นแต่ฉากก็งามแล้วครับ รถไฟรถหยังก็จอดเต็มเลย สวัสดีครับ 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 นี่สาวน้อยสองสาวน้อยหนึ่งก็ไฟติดแล้วครับ
ย่าง
เตรียม
ไปพาเขาเจ้าไปเบิ่ง
อ่า
ย่างเลย ย่างไปเลย
ใส่หมวกกันมาเดี๋ยวครับเดี๋ยวจะพาย่าง ไปเบิ่ง
อลังความอลังการ
ความอลังการงานสร้าง เดี๋ยวแอร์กันครับ เอาออกบ้องออกง่ายๆแล้ว ครับ น้อยสอง เอาใส่เราออกปล่องนั่น <chuckles> ออกหม้องเก่า นี่ครับไปเบิ่งหน้าเวทีสาวน้อยสอง แดดออกแล้วครับบัดนี้ <laughs> จูดี้ครับ จูดี้ร่วมทำบุญ จูดี้ก็ทำบุญนะครับ100คะแนนครับคุณ นี่ครับโอ้แคตวอล์กวงกลมพร้อมครับ แคตวอล์กวงกลม จานับสวัสดีครับ <laughs> โอ้ ไม่ได้พ้อกันโดนนะครับผม โอ้ไฟเป็นไงครับแล้วแล้วบ่ครับ
บ่ครับ รอเครื่องปั่นครับ
อ๋อ รอเครื่องปั่นใช้สองเครื่อง
บ่ทันได้เทสบ่ทันได้หยัง แม่นครับ เพิ่นสิจ้างมาแต่ว่าเพิ่นมา 10 โมงแลง
อ๋อครับ
เวทีนี้ยังบ่ทันเฮ็ดหยังแล้วเลย
<chuckles> จานสร้าง โอ้เวที หมุนได้ หมุนได้เด้อ เว วงกบหมุนได้ <chuckles> เออ เฮ็ดดี เฮ็ดดีเฮ็ดดี นี่ครับลำโพงป่าช้าง โพงป่าช้าง อะ <laughs> ของแต่ไทยนี่ล่ะ <laughs> นี่ครับลำโพงป่าช้างครับ ป๊าด บรรยากาศ ตัดโคนใหญ่อะ รถทำบุญก็มีนะครับ มาถึงแล้วมาถึง ครับรถแห่สาวน้อย แห่สาวน้อย สองคัน <chuckles> ไฟ LED ป๊าดไฟแหม เต็มเทิงหลังคาเลยพู้น <chuckles> ถึงสองคันเลยครับพู้นคันหนึ่ง อยู่ดีก็มาฮอดแล้วเราฮะ ทางนี้เราสิได้จอดรถข้างหลังเดะ
แม่ล่าสิเล่นอยู่พี่ดิ
แม่ล่าสิบ่เล่นอยู่หม้องป้ายบ่ เออ แล้วแต่
ทางนี้ก็เลยเนาะ
เออ
สายเอาหอดบ่หาสิเมตร สายเสียงไปรถแห่น่ะ
ถึง
ฮะ
ถึงอยู่ ถึงแม่เออ
ฮอดยืนบ่
แต่ว่าเราก็หยับมาข้างหน้าจักหน่อย เออ อืม มีก็เตรียมพร้อมแล้วครับจานมอด อันนั้นก็บ้าน บ้านรักพ่อลูกคู่บุญครับ นี่ก็ backdrop คายอ้อ ครับ backdrop คายอ้อมาถ่ายรูปมาหยังได้ครับ เป็น จอ LED ก็มีทุกมุมครับ ย่างมาไสก็เห็นเบิด แล้วก็มีซุ้ม ประตูทางเข้าครับ เป็นจอ LED สองทาง ทีมงานเราก็มาฮอดแล้ว มาฮอดถึง โอ้ ถ่ายตอนตั้งลำโพงสอง วงสองเนี่ยครับ ลำโพงวงสองทันได้ตั้ง ทันได้เห็นครับผม เพิ่นกำลังขนลงรถอยู่ครับ นี่ครับ รถ พู้นครับ พู้นอยู่พู้นลำโพงวงสองครับ กำลังใจจูดี้เด้อจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แนวจับโทรศัพท์อยู่ไสวะ กำลังเอาลงรถ นี่ลำโพงวงหนึ่งครับ ลำโพงวงหนึ่งแล้วแล้ว ติดแล้วแล้วครับ บักใหญ่บักยาวเลย <laughs> ป๊าด สองข้าง ไปชวนน้องไปทุกคน มาลำเพลินให้ เป็น ยังบ่ทันได้รู้เด้อครับ ผมก็ยังทันได้รู้คือกันครับ นางเอกวงสองคือไผ ผมก็รอเบิ่งตามพร้อมๆ FC ทุกคนนี่ล่ะครับ <laughs> รถแห่ เน็ตเราก็พร้อมแล้วครับ เน็ต ให้เพิ่นมาติดตั้งให้แล้วครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รถแห่เพิ่นกำลังเซตระบบกำลังหยังอยู่ครับ อีกบ่โดนหรอกครับผม แต่ว่าไฟงามครับ วงสองไฟเต็มเลย เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งไฟครับ ไฟวงสอง จ้ะ ครับไฟฉากใหม่เอี่ยมอ่องเบิดทุกอย่าง นี่ครับลำโพง นี่ครับเพิ่นกำลังตั้งครับ เดี๋ยวรอเสียงกลางกำลังสิขึ้นโครง ครับเวทีงามครับ เดี๋ยว ไฟไหม้เบิด จอ LED บักใหญ่เลยครับจอ LED ใหญ่กว่าสาวน้อยวงหนึ่งอีกครับ ป๊าด บักใหญ่ จอ LED เต็มเลย โคตร นี่ครับเห็นบ่ครับเต็มเบิดเลยนะครับดำดำน่ะแม่นเบิดเลยครับ วงเครื่องวงกลมใหญ่ใหญ่ครับ <laughs> ป๊าด อลังการครับ อันนี้เพิ่นกำลังสิถอยลำโพงไปครับ ถอยลำโพงลงไปลง ครับ รอแต่ ลำโพงข้างนั้นก็ใส่เสียงกลางข้างนี้ใส่เสียงกลางครับ นี่ครับเวทีวงกลมครับ นี่นะครับนักร้องออกมาก็สิยืนอยู่นี่แหละครับ วงกลมหมุนได้ครับ มีไฟฟ้ามีไฮดรอลิกหมุนได้ครับข้างล่าง ครับเพิ่นกำลังถอยรถไปลง ตู้เบส ว้าไฟบีม <laughs> หลายความเพิ่นว่าอีหลีครับ ไฟบีม นับบ่ถ้วนเลย ไฟบีมนับบ่ถ้วนเลยนี่ครับเพิ่นกำลังวางมาร์กรอช่างไฟมาขึ้นอีกครับ ทั้งสองข้าง นี่เสียงกลางเสียงกลางก็สิคือกันครับนี่คือจั่งวงหนึ่งล่ะครับ นี่ เสียงกลาง เสียงกลาง ของวงหนึ่งครับนี่ สาวน้อยหนึ่ง ติดแล้วเหลือสาวน้อยสองกำลังลงครับ ตู้บักใหญ่เลย ใหญ่คักอีหลีครับ สะเทือนฮอดพู้นล่ะครับ ฮอดอำเภอโกสุมพู้นล่ะ <laughs> ฉากก็งามครับ ถ้ามาเห็นใน ของจริงนี่ครับ งามครับ งามกว่าอยู่ในกล้องอีกครับ ฉาก เป็นขาวขาวเป็น คือจั่งกระจกอะ เหลี่ยม ใช้พัสดุอิหยังนี่ อืมครับ นี่ครับกำลังลงลำโพงครับ ลำโพงกำลังลง โอเค โอเคครับ แล้วเดี๋ยวตั้งของจักคราวก่อนครับบัดนี้ ตั้งของจักคราวก่อนของเรามาแล้ว ครับ FC มาปูแหละครับ FC เพิ่นมาปู
อาจารย์ช้างอาจารย์ช้างช้างมิวสิกช้างเชิญทางนี้หน่อยครับเชิญที่แท่น mix หน่อยครับ
จอง ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมตั้งของจักคราวก่อนครับ เดี๋ยวไลฟ์สดให้เบิ่งใหม่เด้อครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอตั้งของจักคราวก่อนครับ แมวล่ากำลังจะมาครับ เดี๋ยวติดตามในแมวล่าเนาะครับ ขอบคุณครับ